เรามาพิจารณาสังขารกันเนาะว่าสิ่งทั้งหลายนี้เป็นของไม่เที่ยงนะฮะ เกิดแก่เจ็บตายนับชรานำไปแล้วก็ต้องตายตั้งแต่สลายไปทุกคนแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรที่เราเอาติดตัวไปด้วยได้นะครับ คือเราเกิดมาอัตภาพนี้ ยังชีวิตยังสังขารนี้แค่ให้อยู่นะฮะให้อยู่ให้ไม่เจ็บป่วยเนาะเอาสังขารนี้มาสร้างบุญกุศลต่อ เพื่อเป็นเสบียงบุญนะฮะเป็นเสบียงบุญเพื่อที่สุดแห่งการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทินนะฮะคือการสิ้นอาสวะคือถึงพระนิพพานเนาะทำให้แจ้งนะฮะแจ้งที่นี้ก็คือ หมดนะฮะหมดซึ่งราคะโทสะโมหะนะฮะจริงๆเราก็รู้แหละว่าสังโยชน์สามเนี้ยราคะโทสะโมหะเป็นสิ่ง ที่ทำให้เกิดทุกข์เนาะคือแต่ว่าจิตมันไม่ยอมรับนะฮะ ทุกคนจิตไม่ยอมรับก็ยังมีอยู่นะอยากได้อยากมั่งอยากมีอยู่เรื่อยนะฮะไอเราก็ยัง ตัดได้ไม่หมด มันก็ยังไม่สิ้นสักทีหนึ่งนะฮะ ก็คือเมื่อไหร่บารมีมันเต็มเนี่ยมันสิ้นเองนะฮะบางทีคนก็ พยายามและพยายามอีกจริงๆเราเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วเนาะพระเจ้าบอกว่าคือนับถอยหลังไปเนี่ยนับไม่ถึงเลยนะฮะว่าเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ มันก็เลยสะสมไว้นานเนาะการจะล้างจิตล้างใจเนาะให้มัน จิตใจมันขาวนะ มันสะอาดผุดผ่อง ดังแก้วนะฮะดังแก้วสารพัดนึกนะแก้วใสๆนะฮะมันยากนะฮะต้องใช้เวลาสิ่งเหล่านี้จึงเอาเป็นเสบียงบุญนะครับเอาเป็นเสบียงบุญ เพื่อเวลาเราเดินทางไปนะฮะมันก็หนทางของเราจะได้ไม่กันดารนะฮะเพราะว่า อย่างเราจะเห็นเนาะหลายๆคน เกิดมาพิกลพิการบ้าๆบอๆนะฮะสูงต่ำดำขาวบางคนเกิดมาหล่อบางคนเกิดมาใจดีบางคนเกิดมาใจร้ายนะฮะบางคนเกิดมาฉลาดนะฮะ บางคนเกิดมามีลูกเป็นทรัพย์ทำไมมันแตกต่างกันนะฮะพ่อแม่ลูกเดียวกันนะฮะออกมาทำไมไม่เหมือนกันไอ้คนหนึ่งก็โอ้ดีมากเนาะดูแลพ่อแม่ดีอีกคนหนึ่งยังกะยักยักมารนะฮะ คือถ้าเลือกได้คือพ่อแม่อยากให้เกิดมาดีๆหมดนะครับอยากให้ลูกหล่อสวยหมดแหละแต่ว่ามันทำไม่ได้เนาะสิ่งเหล่านี้มันเกิดมาจากบุญถ้ามันเลือกได้คนรวยๆนะฮะเขาคงซื้อมาแล้วนะครับมันซื้อไม่ได้นะครับไม่ได้ซื้อลูกเขาลูกเขาไม่ต้องพิกลพิการลูกเขาไม่ต้องมาเป็นคนดื้อนะฮะแต่ว่ามันซื้อไม่ได้สิ่งเหล่านี้มันเกิดการจากการสะสมที่เรากำลังทำกันอยู่นี้นะครับ เกิดจากการสะสมแล้วก็มันกลายเป็นอุปนิสัยนะฮะติดไปนะฮะทั้งจิตวิญญาณของเรานะฮะ ต้องเริ่มจากการสร้างเนาะ คือมันเป็นของเฉพาะตนนะพระพุทธเจ้าบอกนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเกิดจากการสะสมเป็นของเฉพาะตนนะฮะ เอตมัคโควิสุทธิยาเป็นของเฉพาะตนนะฮะ ทำให้กันไม่ได้นะครับ เราฝากตังค์ 1,000 หน่อยซื้อสมาธิทำสมาธิเผื่อเราหน่อยมันไม่ได้นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เหมือนเราฝากเพื่อน ไปซื้อกับข้าวไม่ใช่นะฮะ สิ่งเหล่านี้มันต้องสร้างเองนะครับ ฝากเพื่อนซื้อสมาธิไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือมาบอกจิตบอกใจตัวเราเองเนาะว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงนะครับ เปลี่ยนบทพิจารณาสังขารนะฮะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยร่างกายนี้ อจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดินกะริงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันทางหาประโยชน์มิได้ คือในบทนี้นะฮะ ท่านก็พยายามจะบอกเราว่า สิ่งทั้งหลายเนี่ย มันเกิดมาแล้วก็เสื่อมไปนะไม่มีอะไรที่มันตั้งอยู่ได้นะฮะ คือ แค่เป็นของยืมมาใช้ชั่วคราวเนาะไม่มีเขาเราเธอฉันในนี้นะฮะทุกอย่างมีแค่ของยืมมาเราติดตัวไปด้วยไม่ได้เนาะเหมือนร่างกายนี้มันแตกไปสลายไปก็คืนสู่ธรรมชาติเนาะดินน้ำลมไฟนะฮะ สิ่งทั้งหลายนี่คือก่อมาเป็นในร่างในสังขารนี้นะแล้วก็เอาคืนธรรมชาติไปแล้วนะฮะ พอ เผาไฟหรือไม่เผาเนาะมันก็เปื่อยก็เน่าตามกาลเวลาแค่วิญญาณออกจากร่างกายนี้ก็มีใครอยากได้แล้วเนาะไม่มีใครนะฮะเอาศพมานอนด้วยไม่มีใครเอาศพไปนั่งด้วยนะฮะพอเผาพอตายปุ๊บวิญญาณออกจากร่างกายเขาก็มีแต่เอาไปเผาหมดแล้วนะฮะคืออยู่ก็เน่าก็เหม็นนะฮะ คือตอนที่ยังมีร่างกายตอนที่ยังมีวิญญาณตอนที่ลมมีลมหายใจอยู่เราก็เอาสังขารเนี้ย มาสร้างคุณงามความดีให้มันติดตัวเราไปเนาะสิ่งที่ติดตัวเราไปหลังจากความตายมีแค่บุญกุศลนะฮะเพื่อที่เป็นเสบียงบุญนี้แหละเอาไป ในภพต่อๆไปเนาะไม่ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เปรตสัตว์นรกสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนาะ หมูหมากาไก่ที่เราเห็นอยู่คือหนึ่งดวงจิตนะฮะเกิดจากกรรมนะครับเกิดจากกรรมมันเลือกไม่ได้นะครับ เราจะเห็นช่วงนี้ละโมบโลภมากบนความทุกข์คนอื่นนะฮะอันนี้ก็มีอานิสงส์เนาะความละโมบโลภมากบนความทุกข์ของคนอื่นนะฮะอานิสงส์ก็คือกินไม่รู้จักพอนะไม่รู้จักอิ่มนะฮะเกิดไปพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านบอกว่า เกิดไปได้เป็นเปรตนะฮะได้เป็นเปรตนะฮะกินไม่รู้จักอิ่มนะครับ ก็คือสิ่งทั้งหลายมาจากเหตุนะฮะ พระพุทธศาสนาของเราเป็นวิทยาศาสตร์นะฮะสิ่งทั้งหลายมาจากเหตุนะครับสร้างเหตุเช่นไรได้ผลเช่นนั้นนะฮะ บางคนนึกไม่ออกนะครับ ก็เหมือนกับยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างเนาะ การพูดวาจาดีเป็นศรีแก่ปากฮะคือนี้ก็คือเป็นการพูดสิ่งดีๆก็คือเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งนะฮะบางคนก็คืออานิสงส์มันมีนะฮะบางคนนึกไม่ออกเอาง่ายๆยกตัวอย่างเราไปสมัครงานนะครับไปสมัครงานบริษัทแห่งหนึ่งนะไปสมัครงาน เราก็พูดด้วยความนอบน้อมนะฮะการนอบน้อมพูดจาไพเราะนี่ก็เป็นอานิสงส์ของความดีนะฮะสวัสดีครับกับผม นายวิสูตรนะครับมาสมัครงาน ขอ คุณท่านนะครับพิจารณากับผมหน่อยเพราะว่าผมมองเห็นในตำแหน่งงานนี้แล้ว ผมเนี่ยมีความสามารถกับตำแหน่งงานนี้นะฮะเพื่อที่จะให้บริษัทของเราเจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีกนะครับ กับอีกคนหนึ่งนะวิสูตรสองเปิดตัวมาฟับ เฮ้ยสวัสดี ใครใหญ่สุดวะในเนี้ยกูมาสมัครงาน จะรับกูหรือเปล่า วิสูตรสองบอกเลยนะครับเปิดประตูหนีให้ทันนะครับหาทางวิ่งด้วยนะครับนี่คืออานิสงส์ของการพูดจานะฮะอย่างแรกๆง่ายๆเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นธรรมอีกอย่างหนึ่งนะของพระพุทธเจ้าหลายๆอย่างเลยที่ได้อธิบายมา โอเค เราไปบทต่อไปดีกว่า ก็คือจริงๆตอนเช้าท่านก็จะสวดแค่ตอนนี้แล้วก็แผ่เมตตาเลยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวไม่ทันบิณฑบาตนะครับสายมาญาติโยมไปทำงานหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแผ่เมตตากัน